สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC นะครับผมรถยาวแฟมิลี่นะฮะ น้องเอนะครับน้องเอสุดหล่อของเรานะฮะ
ไฟมาไฟดับนะครับพี่
ไฟดับครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับผม ไฟบนสำนักงานดับนะฮะ โอ้ย พี่น้องชัดบอนี่เสียงชัดบอทูก็มีปัญหานะครับทูตอนนี้ทูมีปัญหาด้วยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ ซิมทูคือว่าค่ายทูตอนนี้มีปัญหาผมตื่นเมื่อเช้ามานี่เป็นว่าพี่น้องผู้ใดใส่ทูเนี่ย เขาเน็ตบ่ได้พี่น้องครับเมื่อเช้านี่นะครับผมอยากเปลี่ยนไปเอแล้วนี่นะครับ สวัสดีพี่น้องทั้ง 8,900 คนนะครับพี่น้องครับ
สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ เอาก็จะไปรีคดีเนี่ย
โอ้ย ติดเพื่อน โอ้ถ่ายรูปพี่น้องเมียถ่ายรูปให้
เมียยิ้มก่อนได้ยินเมียเป็นผู้ร้ายจะมาเมียยิ้มก่อน มันไม่ยังดอกกระเจียวเป็นขาย
ซูเมอร์นี่บ้าวหน้าแล้วพกแป้งเลย บ้าวหน้าทุกวันนี้พกแป้งนะครับผมพกน้ำหอมนะฮะพกครีมนะครับผม สวัสดีครับพี่ยาวสวัสดีครับสวัสดีจ้า สวัสดีน้องสิริวิภาจ้า ชัดจ้าขอบคุณมากครับพี่น้องชัดนะครับเนาะ
ไปกินข้าวกัน
ไฟดับไฟดับครับพี่น้องไฟเอาข้างล่างเขาเดี๋ยวก็เปลี่ยนเพลงบุ้มบุ้มอยู่สินะ นะครับผม เสียงดียุจ้าเอาขอบคุณมากครับผมชัดเจนขอบคุณมากครับพี่น้องขอบคุณหลายขอบคุณหลายครับ4488โอ้โรงพยาบาล ยังไรยาย ห่วยตาแดดไปไหนกับมันพยานแดดแบบหมดนะ ครับผม พี่น้องครับตอนนี้ยังไปต่อไปนะครับผมทีมงานกองซุมเฮายังไปต่อไปเพราะว่า หนึ่ง ไฟดับนะครับผมแอร์ไม่ทำงาน ฮะ สวัสดีคุณดู300กว่าท่านนะครับผมครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เฟซให้เพจของเราด้วยนะครับพี่น้องครับ
ไล่สดให้เด้อ
สีสาวอะไรยังกับพับพับพับ
สีสาวยังเหรอ เกิด
พัดพัดมันผ่อนตอนนี้มันผ่อน
แบ็คพิงแห่งหินเหล็กไฟครับพี่น้องครับผม ผู้ใดเป็นลิซ่าไปเอา ผู้ใดเป็นลิซ่าไปเอาเดี๋ยวเนาะ ผู้ใดเป็นลิซ่าไปเอาลูกศิษย์ไม่กินเด้อเวล่ำนะ
ไหนแล้วไหนไหน
มึงเปียกหามาไก่ มึงอยู่หลังเลยมึงเปียก
งามก็มึงก็อยู่หลัง
เออ คอยอ้วนยาวดิ
โอ้ย
ก็แล้วจะภาพแล้วเอาโอนมาเรียกก่อนหนึ่ง
หนึ่งสอง เอาอีกรูปหนึ่งครับผม
โอ้ยนู่นเลยไอ้สิ
หานอนอยู่ป่ะอ่ะเอาท่านนี้เออเลย
เอาทั้งนั้นอีกทางหนึ่งเด้อ
หนึ่ง สอง
งามอยู่บ่ระหว่างไฟดับเด้อค่ะทุกคนค่ะ
งามอยู่งามอยู่เอาอีกรูปหนึ่งอีกเอาไม่
งามบ่เนาะบ่หันเนาะอย่าเมียด่าได้อเนาะ
เอาละครับเอาละครับ
กดไลค์กดไลค์บาทนี้ว่าหันมันหัวใจแล้วกดไลค์
กดไลค์
หนึ่ง สอง โอเค
โอ้ย ไฟดับพี่น้องเอ้ย
โอนแล้วแนบสลิปใส่ชื่อที่อยู่แล้วแต่ไม่มีข้อความตอบกลับเลยค่ะ โอนแล้วแนบสลิปใส่ที่อยู่ แล้วกรอกอยู่ในหันเบิร์ดแล้วพี่น้องกรอกเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมรอนะครับรอนะครับ พี่น้องเพราะว่าออเดอร์มันหลายนะครับผมเดี๋ยวกับมี่นะครับเพราะ
เจ้าไปได้ไก่ไทยเอากระลังนี่ให้ยังมาพี่ค่ะให้ยังมาพี่ให้เราไปอยู่
สุดปังมากค่ะเขาจะว่าสวัสดีคุณดู424ท่าน
เห็นได้กระลัง
เอ้ยมี
ไป
ขั้นเฉียว
พี่หัน
อยากด่าเมีย ขั้นเฉียวอยากด่าเมีย
ได้กระลังหลายๆนะ
ให้ร่างอะไรบ่
เอา
เห็นกระล่างหลายๆเห็นอันนี้ด้วย
เยี่ยมโป้
หนึ่ง เอาหนึ่งสอง เอาอีกรูปหนึ่งครับอีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง
ดังชัดเจ๋ว
สวัสดีคุณดู450ท่านด้วย
เนี่ยมา
เอออะไรกัน
รอนะครับพี่น้องครับรอเพราะว่าตอนนี้ขึ้นมันบีบ
ว้าย
ออเดอร์เรามันแหย่กันหลายพี่น้องเอาไงซะมันกำลังปิ่นออกมาปิ่นออกมาปิ่นออกมาแล้วนี่เปลี่ยนมาแล้วเป็นสีได้พี่น้องเด้อ นี่คือมาอยู่ยังสี่กันยังไม่มีขอความเด้งกลับไปหาหมูเจ้าเด้อครับ เด้อนี่นะครับ คือต้องส่งของออกไปแล้วคือเขามารับของออกไปแล้วเขาไปยิ่งผุนพี่น้องมันจะสีเด้งไปหาพี่น้องอะนะพี่น้องครับเพิ่งออกไปเมื่อกี้พันเมื่อเช้าเท่าไหร่เมื่อเช้า
3,000 บ้านค่ะเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเพิ่ง3,000บ้านออเดอร์เท่าไหร่
เพิ่นจะทยอยออกให้เด้อ
ทยอยออกเรื่อยนู่นเขาไปยิงนู่นถึงจะมีข้อความเด้งเป็นไอ้เลขพัสดุมาให้เรานะครับนะใจเย็นๆนะครับ
ที่ เช็คเลขพัสดุได้แล้วแสดงว่าผู้นั้นกำลังออกวันนี้ นะคะ
ไม่มีตอบกลับนะครับเป็นข้อความอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
แม่ครับผมผู้ลาเขายิ่งผู้ลาไม่สิ
ลิงเล่นแพ้กันก็คือรอ3 วัน
อยากซื้ออยู่แต่ว่ามีเงินครับอันดับแรกพี่น้องหาเงินก่อนนะครับเนาะ หาตังก่อนนะครับผมค่อยจะได้ซื้อ
หาแนวไหนเร็ว
หาเนี่ย
หาเงินอะไรดี
หาแนวไหน
มันก็มี วิธีหาเงินของแต่ละครอบครัวของแต่ละคนพี่น้องครับ ผู้หนึงก็เก็บกระปูขาย
อันดับแรกร่วม
บางคนก็เก็บกระปูขายนะครับแล้วฝนตก บางคนก็กรีดยางบางคนก็เก็บบักหอยหอมขาย
โอ้ย
แล้วแต่ครับผม
มันบอกไว้แล้วจะได้ไปเปลี่ยน
อยากได้นะครับผมเข้าไปที่เดี๋ยวพี่บานเท่าไหร่สดอยู่มาแรง
เข้าไปที่ไลฟ์สดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็พิมพ์นอหนูเท่ากับจำนวน
แมนครับผมเข้าไปดูหน้าเพจเลยนะครับเราลงไปบอกวัตถุยาวเลยนะครับ
ไม่มี add ไลน์ก่อนนะคะ
F ได้อีกป่ะจ้า
ได้
ได้ครับผม F ได้ตลอดนะครับตอนนี้ยังไม่มีกำหนดว่าจะหยุดถึงวันไหนนะพี่น้องครับ
ไป F ในไลฟ์สดได้เลยค่ะ
ค่าเนี่ยค่ะ
สวัสดีพี่น้องทั้ง500ท่านนะครับน้อง
199ในงวด
ปังปัง
คุ้มค่าอีหลีเด้อพี่น้องได้เกินราคาผู้ใดได้งัว
ค่าเนี่ย
ผู้ใดแดงว่า
สินค้าเอาสินค้ารถจักรยานรถไฟฟ้า
อุ้ยนี่พี่น้องครับ
แต่ตะหมู่บ้าน
นี่นะครับผมเป็นรางวัลที่ทุกคนจะได้นะครับพี่น้องครับมีสิทธิ์ได้นะ <laughs> พอเพชรเป็นรางวัลที่ทุกคนมีสิทธิ์ได้นะครับพี่น้องครับ ทุกคนมีสิทธิ์ได้นะครับลุ้นเข้ากันเข้ามาพี่น้องครับนะฮะ ตัว ไอ้มอไซค์ไฟฟ้าพี่น้องนี่แบดเบิร์ดทุกกลางเปิดป้าผีภาษากับปั้นในย่านเมืองอะไรนี่มีหอดเนี่ยปั้น นะครับผม โอ้คือดีเลยว่ะ นะครับผมโอ้สุดยอดสุดปังครับสุดปัง สุดปังจริงๆนะครับผมบอสบิ๊กนะครับผู้ยันฟินแลนด์นะครับ เปล่านะ อันนี้รางวัลใหญ่ป่ะนี่ รางวัลใหญ่อยู่ป่ะ <laughs> รางวัลใหญ่อยู่ป่ะบีเอ็มป่ะ จะยิ้มไรได้ปะคุณยายทำไรยิ้มไรเห็นแขว แล้วส่งข้อความไปทางไหนคะส่งข้อความไม่ต้องส่งข้อความอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือ นอหนูเท่ากับจำนวนที่คุณจะเอาอ่ะคือกี่กล่องก็คือ
F ในไลฟ์สด
นอหนูเท่ากับสมมุติจะเอา2กล่องนอหนูเท่ากับ2เนาะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์น่ะนอหนูเท่ากับแล้วก็จำนวนที่เขาสิสั่งเนาะ
คอมเมนต์แล้วแล้วก็เพจกับซีแบบติ้งไปหาเจ้า แต่ว่าเจ้าหามไป add ไลน์เด้อที่เขาไปคอมเมนต์เจ้าว่า add ไลน์หามไป add ไลน์เด็ดขาด
มิจฉาชีพ
เพราะว่าเป็นของปลอม add ไลน์
คุณโอ๊ตยิ้มให้ดูหน่อยบูลลี่กันแล้วบูลลี่กันแล้วคุณติ๊กนี่คุณกาติ๊กนี่
เอายิ้มตัว ยิ้มตัว
คุณกาติ๊กนี่คุณกาติ๊กนี่บูลลี่ผมแล้วนะนี่บูลลี่ผมแล้วนะนี่ <laughs> หยอกหยอกครับหยอกหยอก สั่งไป2ออเดอร์ทำไมได้1ออเดอร์คะ เคลียร์สิ
ยังว่าแต่หอด
มันจะได้เลขแท็กทีละ1ออเดอร์
จ้า
มันสิบ่ปิ่นติดต่อกันมือนี่เจ้าปิ่นเลขแท็กแรกมือที่2ที่3อาจจะเป็นเลขที่2ไปตามไปค่ะ
จ้าตามมันนะครับผม
รอนะคะได้แน่นอน
ห้องทำงานบ่ติดแอร์ป่ะจ้าติดแอร์อยู่ครับผมแต่ว่า
วันนี้ไป
แอร์มันต้องใส่ไฟครับ
ไฟดับค่ะ
ไฟดับครับผม
หน้าตรงหน้าต่างแล้วล่าสุดตอนนี้
สวัสดีพี่เอ๊ะด้วยนะครับผมพี่เอ๊ะดอนเมืองนะครับสนใจดีท็อกพาว add ไลน์ไปที่
ฮะ
ดีท็อกพาว
ดีทอกข่าว
โอ้เอ็ดมินเรื่องมาวัน
add ไลน์ 239 ELXE
มีแอดอยู่บ่น้ำหนาอยู่บ่
@239
@239ELXE นะครับพี่น้องครับ
โอ้ย E L ยังไงที่ H แม่นเหรอ
ไม่ได้แผนวันนี้ EL เนี่ย
อ๋อ E L E X E แมน
สวัสดีคนดู500กว่าท่านนะครับพี่น้องครับ
@590 ELEXE
วันนี้มีทีมงาน
ตายตาย
อิราบ้านนาชาแนลนะครับผม
เอ้ยได้อันนี้หลาบ้านหน้านี่ล่ะค่ะมาซอยเพิ่นเฮ็ดงานของพี่ให้เพิ่น
มาให้ซอยนะครับแล้ว ก็มาซอยทุกงาน
เรียนงานคนพี่
แค่ยังเหรอ
เรียนงานคนพี่
พี่มัน
บ่ได้บ่มามันฮ้อนพี่น้องมัน
F เข้าทางเพจไหนคะบ่าวอุดรพาเพลินเด้อเข้าไปเบิ้งนะครับเด้อ
โอนแล้วแล้วกันบอกเพื่อนตอดอันเนี่ย
F ที่เพจเท่านั้น
F ที่เพจเท่านั้นนะไม่มีไลน์อะไรมาเกี่ยวข้องนะครับ
ไม่มี
บัญชีโอนก็เป็นบัญชีหจก.พี่บ้านฟินแลนด์เนาะ
แมนค่ะ
ชื่อบัญชีนะ
มีตู้โอนให้ดีๆ
ไปโอน
ถามไปเอาเลขบัญชีอยู่ในไลน์ บ่มีให้เลขบัญชีในไลน์เลยค่ะ
บอแมนเรียก
เป็นชื่อบุคคลไม่ได้ค่ะต้องห
เป็นชื่อบุคคลไม่ได้
จก.ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัดเท่านั้น
สวัสดีคนดู533ท่านพี่น้องห่อนคือข่อยไว้เอาให้อยู่นี่
แห้งอยู่ประเทศนี่เปียกเมื่อหลังไปนี่
อู้ยุงหน่อยเย็นแล้วร่ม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 หมดพุ่นนะ อู้เย็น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  สุดยอดมากจ้าสวัสดีจ้าสาวอีหลาบ้านนาจ้าวะ
สวัสดีค่ะ
พี่ เอาของเขาสิมากหมดเลยนี่ของเขา ตอนนี้รอกดจับใช่ไหมไม่อะไรบ้างที่มาส่งวันนี้นี่
ของผู้ใหญ่บ้านด้วย
อะไรบ้างที่มาส่งวันนี้ กูจับมันนี่ส่งมันนี่บ่ กาแฟมาส่งหมดเลย กับโกโก้
กาแฟมีในสต็อกอยู่ 10,000
สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูทั้ง500กว่าท่านนะครับพี่น้อง
อู้นะ
ห่อนปะ เอาเนาะ บรรยากาศครับรอลุ้นได้เรียกพัสดุแล้วค่ะรอลุ้นพี่น้องรอลุ้นรอลุ้น นะครับผมรอลุ้นนะครับ ของรางวัลก็อลังการงานสร้างนะครับ งัวเราใส่ยักตัวบุ <laughs> เราใส่งัวยักตัวบุมขึ้นแล้วเสียงัวมาใส่อีกอยู่ เราถามผมอยู่ว่าแม่ผมมีงัวขายป่ะโทรไปถามแม่ว่าบ่มีแม่ขายไปแล้ว <laughs> นะครับผม สวัสดีคนดู500กว่าท่านนะจ๊ะ โอ้มันคืออยู่ไหนว่าเจ้าเครียดอะไรวะมันเอาอะไรนี่ มันเอาวะแดดส่งมาหมองนี้มันเอาเอาเนี่ย
ห่อนแล้วเนาะ เข้าก่อน
เจ๊ยาวทำอะไรเจ๊ยาว
ตั้ง ฮ้อน
โอนเงินตั้งแต่บ่าย 3เมื่อวานยังไม่ได้รับเลขพัสดุเลยค่ะโอนเงินตั้งแต่
ไปเช็ค
ออเดอร์ที่300กว่ามัน
บอแมนแล้วค่ะพ่อส่งไปแล้วนะคะ
ฮะ
ออเดอร์ที่300กว่าส่งออกไปแล้วนะคะแสดงว่าเจ้าก็ได้ไปนะเพิ่นแสดงว่าเจ้า
บ่ายสามเราโอนเงินบ่ายสาม
มือนี่
โอนเงินบ่ายสามโอนเงินไปตั้งแต่บ่ายสามเมื่อวาน
บ่ได้แม่นแล้วเขาเจ้าไปส่งแล้ว
เอ้าบ่ายสามวันเริ่มเลยจะบอก
บ่ได้เด้
บ่แม่นแสดงว่าเพิ่นอัปโหลดข้อมูลบ่สำเร็จหมายถึงพวกหมู่เขาเจ้าไปส่งแล้วมือนี้
ลองเข้าไปเช็คดูนะครับใส่เลขอะไรผิดไหม
เพราะว่ามื้อเช้าเฮาส่งของไปแล้ว 2,000 ถ้า
ให้ลูกหลานเบื้องไห้ครับแม่
ออเดอร์ที่300มันบ่แม่นแล้ว
มันต้องกรอกไอ้เลขมันต้องกรอกไอ้
เราไปถึง 2,000 3,000 แล้ว
เลขอันยังก็
ตอนนี้เขากินนาทีออกมาที่5,000แล้ว
เลขสลิปอ่ะ เวลาอยู่ในใบสลิปนะครับพี่น้องครับย่ามไม่ย่ามโอนเงินมาแล้วนะมันจะมีเวลาอยู่ให้กรอกให้ตรง
ไอ้แม่ ให้เขาไปหนูกรอกข้อมูลให้แล้วเขาไปกรอกข้อมูลแล้วยังไม่ได้กดโอเค
โอ้แม่นบ่
ยังไม่สำเร็จจ้ะ
โอ
ให้เพิ่นเขาไปหม้องนั้นก่อน
ตานมันนะแม่ตานมันเด้อ
บ่มีเลขแท็กได้ค่ะถ้าบ่เลข
มันเฮ็ดยากอยู่ครับเพราะทำไหนทำนึงให้ลูกหลานเบิ่งให้นะครับเนาะ
เอาโทรศัพท์อันนึงเปิดไลฟ์สดอันนึงเฮ็ดอันนั่น
ลุ้นๆค่ะรอจ้าสวัสดีค่ะลูกยาว
มันจะสิง่ายๆนะ ให้เพิ่นอัน
สวัสดีค่ะ
ได้เลขพัสดุแล้วจ้ารอลุ้นโอเคพี่น้องครับรอลุ้นรอ
เอาโทรศัพท์
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ลุ้นครับ
ให้รางวัลใหญ่นะพี่น้อง
ผู้ใดเช็คเลขพัสดุได้แล้วก็แสดงว่าส่งออกอันนี้แล้วค่ะเด้อ เพราะว่าของเราส่งออกวันนี้ไปแล้วนะคะ ของเราออเดอร์ที่300เป็นแล้ว
ไปเบิ่งเฮียนไปบ้านนะ
ประมาณ300แล้ว
โอ้เจ้าอันผูโอ้ผูลงค่าแล้วฟังนี่
ใช่ มัน
499ระบบหลุดถ้ามีบวกค่าส่งนั้นคือมิจฉาชีพนะคะ ระบบหลุดนี่คือบ่มีเกี่ยวกับไลน์กับอย่างพี่น้องบ่มีบวกค่าส่งค่าหยังทั้งสิ้นพี่น้องครับนะระบบหลุดมันจะดูดเข้าไปเลยนะครับ
แค่นอนหนูเท่ากับจำนวนแล้วก็มีข้อความไปหา
แค่คุณมาพิมพ์นอนหนูเท่ากับในเพจผู้ใหญ่บ้านนะในวิดีโอไลฟ์สดน่ะ พิมพ์เท่านั้นเองไม่ต้องไปสนใจใครทักมาหรือว่าใครให้กดลิงก์มีลิงก์อะไรเด้งขึ้นมานะครับอย่าไปกดแค่นอนหนูเท่ากับแล้วก็เจ้ากล้องก็เขียนลงไปนะครับ แล้วก็มันสีบีเด้งตะลองมาไม่เจอหาเจ้าเป็นบ่เจเพน
จ้า
เจ้าเขาไปกรอกข้อมูลมาเนี่ยโอนเงินให้เขาแล้วก็เจ้าก็ไปกรอกข้อมูลซื้อเจ้าบ้านเจ้าอิหยังเจ้าก็ว่ากันไปนะครับผม แล้วก็กดโอเคตกลงนะครับก็รอเลขพัสดุแค่นั้นแหละนะครับผม
กดโอเคแล้ว
แล้วก็รอรับหัวรับหยังก็ว่าไปรอรับจักรยานรอรับ iPad
กดโอเคแล้วถ้าเราโอเคบ่
iPhone ก็ว่าไป
แสดงว่าบ่ทันได้
นะครับ
ต้องอยู่ที่เน็ตเจ้าพร้อม
พี่ต้องให้ลูกสาว